หนุ่มแมนจะขอหย่าเกลเผยสาเหตุที่อยากแต่งงานใหม่ค่ะสำหรับนักแสดงดังสุขสันต์อย่างแมนการินและภรรยาสาวเกลรดาพร้อมลูกชายอย่างน้องกราฟที่อยู่ๆก็มีเหตุการณ์ทำเอาหลายคนเองต่างตกใจเป็นอย่างมากค่ะล่าสุดทางด้านแมนการินออกมาโพสต์ภาพครบรอบแต่งงาน สิบหก ปีกับภรรยาสาวเกลที่ระบุข้อความสุดซึ้งว่าย้อนหลังไป สิบหก ปี คือวันครบรอบการเป็นแฟนกันของสาและสีซึ่งแผนครบรอบปีนี้สาตั้งใจจะขอหย่าเมื่อหลายคนเนี่ยอ่านก็มาถึงตรงนี้แล้วต้องตกใจเป็นอย่างมากแต่พออ่านนั้นก็เกิดเป็นความฮาขึ้นมาค่ะโดยบอกว่าอยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่เพื่อสาคนใหม่เพราะสาเนี่ยจะขอสีแต่งงานใหม่อีกครั้งเนื่องจากตอนนั้นเป็นการแต่งงานกันสาใช้ชื่อเก่าสุภโรจน์แต่ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นการินแล้วดังนั้นการินจะไม่ยอมให้สุภโรจน์ครองตำแหน่งสามีจดทะเบียนและแต่งงานกันใหม่นะ รดากับการินดีใจที่ความรักเดินทางมาถึง สิบหก ปีก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครองรักกันไปนานๆค่ะ